สวัสดีค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการวังน้ำเขียวยินดีต้อนรับค่ะ ที่ตั้ง หนึ่งเก้าเก้า หมู่ สิบ อาคารรวมใจ สาธารณสุข อาคารหน้าเสาธง ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
ครูบุคลากรหน่วยบริการวังน้ำเขียว บริบทภายนอกภายในหน่วยบริการ การจัดการเรียนการสอน ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะจำเป็นเฉพาะทางกายภาพและแพทย์แผนไทย ทักษะการช่วยเหลือตนเอง ทักษะวิชาการ ทักษะทางสังคม ทักษะการพูดและการใช้ภาษา กิจกรรมเด่น กิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี การวางแผนการพัฒนาหน่วยบริการ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ความคิดเห็นของผู้ปกครองหลังเข้ารับบริการที่หน่วยบริการวังน้ำเขียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจินจุธารดา เป็นคุณแม่ของน้องปันปันค่ะ น้องอายุเก้าขวบกับหนึ่งเดือน เริ่มมาเรียนเรียนที่นี่ได้ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนนิดๆค่ะ รู้สึกว่าน้องพัฒนาการดีขึ้นมาก สามารถพูดคำสั้นๆ และฟังคำสั่งคุณแม่มากขึ้น เอ่อ เมื่อก่อนบอกให้น้องหยุดน้องไม่ค่อยหยุด ไม่ค่อยเชื่อฟัง พอมาเรียนที่นี่รู้สึกว่าเขาฟังคำสั่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าศูนย์ที่เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้น้องพัฒนาการขึ้น พัฒนาการดีขึ้น และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น
สวัสดีค่ะคุณครู ดิฉันชื่อนางวิรัตเอี่ยมสมบูรณ์เป็นผู้ปกครองของเด็กชายบุญยฤทธิ์เอี่ยมสมบูรณ์หรือน้องเพิ่มค่ะ น้องเพิ่มพิการซ้ำซ้อน มาจากหน่วยบริการอำเภอวังน้ำเขียว ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความดูแลเด็กๆ และใส่ใจแนะนำการปฏิบัติกับเด็กๆทุกๆคน ช่วงนี้น้องเพิ่มหลังจากได้เข้าหน่วยบริการ น้องเพิ่มได้พัฒนาการขึ้นมาก จากการใส่ใจของคุณครู ที่หน่วยค่ะ
หน่วยบริการวังน้ำเขียว ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ